สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Walk with Me สารคดีสำรวจเมืองครับ ตอนที่3นะครับคือกรุงเทพมหานครครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีแดงถือว่าเป็นรถไฟชานเมืองครับ เพราะฉะนั้นรอบอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ถี่มากครับ แล้วก็ ทำหน้าที่แค่ขนส่ง ผู้โดยสารครับระหว่างในเมืองกับบริเวณชานเมืองครับ ซึ่งในตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆรถไฟชานเมืองของประเทศอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นอังกฤษก็จะเป็น National Rail หรือว่าถ้าเป็นเยอรมันก็จะเป็น S-Bahn ครับ รถไฟเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณ 4-6 ตู้นะครับ แล้วก็ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีความโล่งนะครับ เพราะว่านี่เป็นช่วงเที่ยงๆแล้วครับ ไม่ใช่เป็นช่วง peak hour ลงมาตรงชานชาลาก็จะมีประตูกั้นนะครับ ซึ่งจะสะอาดกว่าหลายๆประเทศครับ แล้วก็หลายๆประเทศที่ผมไปมาในยุโรปเขาก็จะไม่มีประตูกั้นแบบนี้นะครับ
Please mind the gap between train and platform.
บริเวณนี้ครับก็คือย่านวังบูรพาครับ ซึ่งเป็นย่านการค้าเก่าของรัตนโกสินทร์นะครับ จะเห็นว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือเงียบเหงาลงไปค่อนข้างมากครับ มีร้านจำนวนมากครับที่ ต้องปิดบริการไปครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าย่านนี้เนี่ยไม่ได้รับความนิยมเหมือนกับสมัยก่อนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับ บริเวณนี้นะครับเงียบเหงาลงไปกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ แล้วก็ห้างดีโอสยามอย่างเงี้ยก็คนเดินน้อยลงเยอะมากครับ ร้านค้าต่างๆที่อยู่ริมถนนเจริญกรุงครับก็ถูกปิดไปแม้ว่าจะมีรถไฟฟ้ามาก็ตามครับ แล้วก็ตรงนี้คือศาลาเฉลิมกรุงนะครับ เป็นโรงมหรสพหลวง ซึ่งเขามีแสดงโขนให้กับ นักท่องเที่ยวครับ สามารถมาชมได้คนที่ซื้อตั๋วพระบรมราชวังเนี่ยก็จะได้สิทธิ์เข้ามาดูโขนที่นี่ครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาถึงแยกสี่กักพญาศรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งบริเวณนี้ครับจุดเด่นของมันก็คือจะเป็นวงกลมครับ ตึกแถวทั้งหมดครับก็จะทำเป็นวงกลมครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นสี่แยกครับ ก็จากตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันจะเป็นวงกลมไปหมดเลยครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นวงเวียนด้วยนะครับ เป็นสี่แยกนี่แหละ บริเวณนี้ครับก็จะมีร้านที่ปิดไปเยอะเหมือนกันครับ แล้วก็จะยังคงมีร้านบางร้านนะครับ ที่เปิดอยู่หรือไม่ก็เป็นร้านใหม่ขึ้นมาเลยครับ แล้วก็จะไม่ค่อยมีคนเดินนะครับ เพราะว่าคือหนึ่งก็คืออากาศมันร้อนครับ ไม่ได้เอื้ออำนวยให้กับการเดินเท่าไหร่ ความกรุงเทพนะครับ เดินไปเดินไปก็อาจจะเจอฟุตบาทหายได้ แล้วเราก็ต้องเดินเลาะเอาครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าวัดราชบพิตรนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ กำลังข้ามคลองรอบกรุงนะครับ หลังบริเวณวัดราชบพิตรเพื่อที่จะไปบริเวณถนนสราญรมย์นะครับ แล้วก็จะได้เดินไปเรื่อยๆจนถึงหน้าพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ปราสาทครับ อันนี้เป็นคูคลองเมืองนะครับ ที่ขุดขึ้นในสมัยกรุงธนบุรีครับ ที่จะเป็นการบ่งบอกเขตเมือง ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บริเวณถนนสนามชัยนะครับ อยู่ตรงหน้าสีหบัญชรพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ปราสาทนะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ของ เวลามีพิธีการต่างๆ บางครั้งพระมหากษัตริย์ก็จะทรงเสด็จออกมหาสมาคมที่นี่นะครับ จะเห็นว่าบริเวณนี้ครับก็จะมีฟุตบาทนะครับที่สะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีสวนที่ค่อนข้างร่มรื่นเป็นพิเศษกว่าบริเวณอื่นๆนะครับ แล้วก็จะฝั่งนู้นก็จะเป็นกำแพงพระบรมมหาราชวังครับ แล้วก็บริเวณนี้ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากนะครับที่มาเดินท่องเที่ยวครับ แต่ว่าก็จะไม่เห็นคนไทยเท่าไหร่ครับ แล้วก็สวนที่สร้างเอาไว้เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีคนครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนด้วยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณถนนท้ายวังครับ แล้วก็เดินมาทางด้านใต้ของพระบรมมหาราชวังแล้วครับ โดยฝั่งซ้ายของเรานะครับ ก็จะเป็นวัดโพธิ์ครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ แล้วก็จะเป็นทางออกครับสำหรับคนที่เข้าวัดโพธิ์ก็สามารถออกฝั่งนี้ได้เช่นกันครับ เราเดินไปด้านหน้านะครับ ก็จะถึงจุดที่เรียกว่าท่าเตียนครับ บริเวณนี้ครับก็คือเป็นบริเวณของ ท่าเตียนนะครับ ซึ่ง มันเป็นย่านค้าขายสมัยก่อนนะครับ ที่จะเป็นวัดก็คือวัดโพธิ์นะครับ วังก็คือพระบรมราชวัง แล้วก็ ตลาดครับ ก็คือบริเวณแถบนี้ที่เป็นตลาดท่าเตียนนะครับ ปัจจุบันนะครับ มีร้านอาหารครับจำนวนมาก แล้วก็เป็นคาเฟ่ครับไว้สำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับ เนื่องจากว่า มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ค่อนข้างเยอะมากบริเวณนี้ครับ แล้วก็ จะมี ท่าเรือท่าเตียนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเดิน ริมถนนนะครับมันก็จะติดกับวัดโพใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราเข้าไปด้านในครับ มันก็จะเป็นบางที่ก็จะเป็นโรงแรมนะครับร้านอาหารแล้วก็จะเห็นวิววัดอรุณจากด้านในได้ครับ แล้วก็จากซอยนี้นะครับเราเข้าไปเราก็จะสามารถ เห็นวิววัดอรุณอยู่ข้างหลังได้ครับ อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับกรุงเทพก็คือธุรกิจของคาเฟ่ครับ ธุรกิจคาเฟ่ในกรุงเทพอะค่อนข้างเติบโต เยอะมากครับเนื่องจากว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่อากาศร้อนครับคนไปไหนมาไหนเวลาเดินไปเนี่ยเขาก็ต้องการนั่งพักที่คาเฟ่แล้วเขาก็ เพราะฉะนั้นคาเฟ่แต่ละที่อะครับเขาก็จะติดแอร์ทำสวยๆถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะเห็นว่าแต่ละที่ครับไม่ว่าที่เราจะไปมาหรือว่าย่านตั้งแต่ย่านวังบูรพานะครับจนถึงท่าเตียนเนี่ยก็จะมีคาเฟ่ครับแล้วคาเฟ่เหล่านั้นเนี่ย ก็จะมีคนเยอะตลอดครับ ชีวิตคนกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาก็จะ นิยมที่จะเดินห้างสรรพสินค้ามากกว่านะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยมันก็สะดวกสบายครับอากาศเย็นแล้วก็ มีร้านอาหารร้านค้าค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งจะสะดวกสบายกว่าการไปเดินตามท้องถนนข้างนอกนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็จะอากาศร้อนครับในขณะที่ผมไปในฝั่งยุโรปอะครับเขาก็จะมีถนนแล้วก็จะเดินอยู่กลางแจ้งครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็เดินอยู่ในสวนเบญจกิติครับ โดยความพิเศษของสวนแห่งนี้นะครับก็คือเป็นสวนป่านะครับที่เขาเพิ่งทำใหม่แล้วก็ทำคู่กับสวนประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับที่เพิ่งปรับปรุงใหม่เช่นกันครับแล้วก็ บริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่อยู่ใจกลางเมืองครับสามารถนั่ง MRT มาได้แล้วก็วิวค่อนข้างสวยครับ จะเห็นว่าบริเวณสวนนะครับก็มีความร่มรื่นมากครับเนื่องจากมีต้นไม้นะครับหลายชนิดครับแล้วก็ทำให้คนเมืองนะครับอย่างคนกรุงเทพเนี่ย สนใจมาออกกำลังกายในสวนแห่งนี้มากขึ้นครับเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่างย่าน CBD ของสาทรแล้วก็สุขุมวิทพอดีครับ แล้วก็สามารถเข้าถึงง่ายครับโดยการนั่งรถไฟฟ้า MRT มาได้นอกจากนี้นะครับยังอยู่ติดกับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับเวลาคนที่มา เดินงานอะไรที่ศูนย์ประชุมนี้ครับเขาก็สามารถมาที่สวนนี้ได้เช่นกันครับ ความพิเศษของสวนนี้อย่างหนึ่งนะครับก็คือจะมีสะพานเขียวครับเชื่อมระหว่างสวนเบญจกิตินะครับไปจนถึงถนนวิทยุได้ครับซึ่งคนนะครับสามารถเดินจากถนนวิทยุนะครับมาถึงที่สวนเบญจกิติแห่งนี้ได้เลยครับแล้วก็ มีทางออกนะครับซึ่งไป ก็เป็นสะพานเรื่อยๆแบบที่เราเดินมาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปออกที่สถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ แล้วก็ทางด้านเหนือเนี่ย ถ้าเกิดว่าออกทางทิศเหนือก็จะสามารถไปที่อโศกเทอร์มินอล 21 ได้เช่นกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่ตรงจุดที่เป็นตรงกลางของสวนเบญจกิตินะครับ ซึ่งมันเป็นสะพานลอยขึ้นมาครับ จากจุดนี้เนี่ยเราจะสามารถเห็นวิวได้รอบกรุงเทพมหานครเลยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตามแนวถนนพระราม 4 เรื่อยๆครับ ก็คือตึกวันแบงคอกที่กำลังสร้างใหม่นะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในจะเป็นย่านสาทรครับ ซึ่งเป็นย่าน CBD สำคัญของกรุงเทพมหานคร บริเวณตึกตรงนู้นนะครับ ก็คือถนนวิทยุครับ ซึ่งจะมีทางเข้าจากทางนั้นเหมือนกันครับ สามารถเดินมาได้โดยใช้สะพานเขียวครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณสุขุมวิทครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ติดถนนสุขุมวิทอยู่ตรงสุขุมวิทรัชดานะครับ ก็สามารถที่จะเดินมาตรงนี้ได้เช่นกันครับ ตอนนี้คือถนนรัชดาภิเษกครับ แล้วก็กลับมาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ จะเห็นว่าทำเลตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงกลางเมืองเลยครับ ก็เลยทำให้เป็นสวนกลางเมืองจริงๆครับ ตอนนี้ครับเราก็กลับสู่ที่ที่เป็นตรงสวนโซนเก่านะครับ เขาก็จะมีเลนจักรยานนะครับ แล้วก็เป็นทางคนเดินครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นบึงขนาดใหญ่ครับ ซึ่งเราก็จะเห็นตึกริมถนนรัชดาภิเษกครับ เดินไปเรื่อยๆก็จะเป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์